เรียกว่ากลายเป็นดราม่าถล่มต่างวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยทีเดียวหลังจากที่กระติก ผู้จัดการของนักแสดงสาวแตงโมนิดาหลังจากที่แตงโมตกน้ำเสียชีวิต ก็ทำเอาหลายคนสงสัยในประเด็นต่างๆ โดยเฉพาะประเด็นตกเรือ ว่าสาวแตงโมตกเรือได้อย่างไร แต่เมื่อทางด้านคุณกระติกออกมาแถลงและได้พูดคุยกับคุณแม่ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นไปกว่าเดิมจนแฮชแท็กกระติกพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทุกวัน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับกระติกมากขึ้น ซึ่งก่อนที่กระติกจะมาเป็นผู้จัดการของแตงโม อะตอมสามพันธภาพเผยว่าเคยเห็นเขาแต่งชุดคล้ายๆพนักงานเชียร์ หรือว่าเสิร์ฟเครื่องดื่มบางอย่าง เท่ากับว่าจากการทำงานเป็นเด็กเชียร์เบียร์มาทำงานเป็นผู้จัดการดารา นี่ถือว่าคือการให้ชีวิตใหม่กับคุณกระติก ที่อะตอมบอกว่ามันคนละด้านเลยนะ ระหว่างคุณเป็นพนักงานเชียร์เครื่องดื่ม กับคุณเป็นผู้จัดการดารา เป็นผู้จัดการดาราอย่างแตงโม แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้พูดดูถูกอาชีพใคร ทุกอาชีพมีคุณค่า